รุ่นนี้ต้องบอกว่าราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็สีนี้เนี่ยจะเป็นสีใหม่ด้วยนะครับ จะเป็นสีแบบอ่า metallic นะครับ แล้วก็จะมีความเป็นเม็ดๆ สวัสดีครับ GT รีวิว นะครับ วันนี้อยู่กันกับตัวที่ว่าพัฒนาอัปเกรดมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น SEST หกร้อย นะครับ จากแบรนด์ Sqoe อ่า ยี่สิบสอง fret นะครับ รอบนี้นะครับที่เขาให้มาคือ Toggle Switch แบบนี้เลย ปกติแล้วก็จะเป็น Pick up เป็นแบบเดิมนะก็จะเป็น Single Coil นะครับสองตัวแล้วก็จะมี Humbucking ล่างตัวหนึ่งนะครับ bridge ก็จะเป็นแบบอ่าแบบตัวหนอนสองเสาแบบเดิมนะครับ คอเมเปิลเผานะครับ ก็ให้สไตล์ที่เป็นแบบ modern เนาะ body ก็จะเป็นอ่า basswood นะครับ แล้วก็สีนี้เนี่ยจะเป็นสีใหม่ด้วยนะครับ จะเป็นสีแบบอ่า metallic นะครับ แล้วก็จะมีความเป็นเม็ดๆ แล้วก็ในส่วนของสีเนี่ยสีฟ้าเนี่ยก็จะทำคล้ายๆแบรนด์ดังนะสีฟ้าสีชมพูนะครับ ตอนนี้เขาจะมีโทนสีแบบใหม่นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ถือว่าได้ความคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าราคาไม่แรงนะครับ ในส่วนของสเปคก็ฟังกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูดีกว่าว่าเจ้าตัว Sqoe SEST หกร้อย เนี่ยให้แนวเสียงประมาณไหนนะครับ แล้วก็โทนโดยรวมเนี่ยได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมกันเลยครับ ก็ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับสำหรับ Sqoe SEST หกร้อย นะครับ ยี่สิบสอง fret แบบนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไม่เหมือนหน้าตานะ หน้าตาดีเลย แต่ราคาแบบดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พร้อมเซ็ตของแถมนะครับ แล้วก็ก่อนจะส่งเนี่ยจะมีการ set up จากช่างโน้ตเช่นเคยนะครับ ของถึงก็พร้อมเล่นเลยนะครับสำหรับกีตาร์ไฟฟ้า ราคาดีๆแบบนี้ก็สีจริงๆก็มีประมาณ ห้าถึงหก สีนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ค่อยแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้ ก็ใครที่อยากจะทดลองสินค้านะครับ อยากรู้ feeling ว่าได้ลักษณะนิ้วที่เล่นอยากจะเล่นประมาณไหนหรือได้ character แบบไหนนะครับ เข้ามาทดลองสินค้ากันก่อนได้นะครับ ที่ GT Guitar ก็ฝากเจ้าตัว Sqoe SEST หกร้อย กันไว้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ